อยากให้พูดถึง mentor แต่ละคนได้รับประสบการณ์ความรู้อะไรกับ mentor บ้าง บีบี หนูเจอพี่แพนหลายครั้งตั้งแต่ปีที่หนูเดินกับเขาแม่สนิทกับพี่แพนพี่แพนไปวันเกิดกับงานแต่งแม่หนู แต่ไม่ได้รู้จักกันจนเขาเลือกหนูเห็นอะไรในตัวหนูรู้สึกแบบดีมากที่เขาเห็นว่าหนูมีของพี่แพนให้กำลังใจเราทุกครั้งที่กดดัน จะไม่ด่าที่จริงที่หนูทำไม่ดี take สอง take เขาเห็นเลยว่า จะรอดไหมก็เข้ามาเขาพูดว่าบีบีทำได้ทุกครั้งจะบอกว่าไม่เป็นไร เขารู้ว่าเราทำได้ และเราก็ทำได้จริงๆ พี่แพนเขามี mindset ที่ดีมากๆ หนูได้เรียนรู้จากพี่เขาเยอะมากๆ เขา take care ทุกอย่างใส่รองเท้าให้หนูพาเราไปกินดินเนอร์จ่ายทุกอย่างมันเป็นครอบครัวมันเป็นความรักความอบอุ่นจาก mentor แล้วตอนเขาอธิบายอะไรคุยเป็นชั่วโมงได้เขามีสิทธิ์ที่จะไม่พูดก็ได้แต่เขาเต็มใจอยากทุ่มเท เพราะเห็นอะไรในทีมของเราหนูรู้สึกดีมากหนูมีโอกาสอยู่กับทีมแพนเค้กหลังจากโชว์ เขาจะไม่ทิ้งเราจะอยู่กับเราแม้ แต่เราจะชนะ หรือไม่ชนะพี่แพนอบากให้เราเป็นครอบครัวเล็กๆด้วยกันมันรู้สึกดีมากแล้วพาเราไปทำงานด้วยกันพี่แพนจะไม่ทิ้งใครเลยตอนในเวิร์กช็อปที่ไทร่า ไม่ได้อยู่ในรายการแล้วเขาก็ยังพาทุกคนไปดินเนอร์ด้วยกันเขาจะบอกทุกอย่าง ไม่ให้ใครรู้สึกน้อยกว่าจะเชียร์ทุกคนแม้แต่เลือกหนูเป็น final walk เขาก็ยังเชียร์ทุกคนในทีมของเราเขาบอกเหตุผลจะเลือกใครก็ได้แต่ตอนนี้รู้สึกว่าหนูเหมาะสมที่สุดจริงๆอยากให้ทุกคนเป็น final walk แต่เป็นไปไม่ได้ได้เรียนรู้เยอะเลยจากพี่แพนเค้กกวางของกวางรู้สึกว่าพี่แอนเป็นคนที่เก่งมากๆเป็น inspire ให้กับกวางรู้สึกว่า เขาเป็นทุกอย่างเลยเป็นมากกว่าพี่เป็นมากกว่าแม่เป็นครูเป็นทุกๆอย่างในชีวิตทำให้กวางมีแรงผลักดันมีแรงสู้ต่อไปพี่แอนเชื่อกวางตั้งแต่วันแรกที่เข้ามารายการตอนนั้นกวางยังไม่เชื่อตัวเองเลยว่ากวางจะทำได้แต่เขาเชื่อว่ากวางทำได้ซึ่งเป็น inspire ให้ใครหลายๆคนโดยบางคนเขาไม่ได้เชื่อมั่นในตัวเองแต่ยังมีคนที่เชื่อมั่นในตัวเองหนูรู้สึกว่าพี่แอนเป็นคนเก่งจริงๆบางมุมในรายการบางคนอาจจะไม่ได้เห็น หลังรายการหลังซีนคือพวกเราเห็นว่าพี่แอนเก่งมากๆไฮดี้ส่วนไฮดี้รู้สึกว่าโชคดีมากๆที่ได้อยู่ทีมพี่มาริยาเป็นทีมเวิร์กมากๆให้ energy บวกกันตลอดใครที่ไม่ถนัดอะไรคนที่ถนัดก็ช่วย support กันในจังหวะที่เราแข่งกันสู้กันเราก็มีน้ำใจให้กันเรียนรู้เติบโต ไปด้วยกันจังหวะไหนที่มีใครรู้สึกไม่ดีกับเรื่องอะไรมาเราก็จะคอย boost กันพากันไปด้วยกันจังหวะไหนที่ต้องเตือนก็เตือนกันแล้วเราก็รับฟังกันเข้าใจเหตุและผลรู้ว่าหวังดีต่อกันดีใจมากที่ได้อยู่ทีมพี่มาริยารู้สึกกว่าตัวเองโชคดีจริงๆเราก็เป็นคนที่ถีบตัวเองมาค่อนข้างแรงเลยเพราะเราก็มาในเส้นทางที่อยากจะทำแล้วเราไม่ได้มีต้นทุนชีวิตที่เข้ามาง่ายขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเราต้องใช้โอกาสและจังหวะพิสูจน์ค่อนข้างมากเริ่มตั้งแต่การพิสูจน์กับครอบครัวให้เขาเชื่อมั่น และเห็นเราอยากจะทำสิ่งนี้จริงๆจนวันหนึ่งพอเขาเปิดใจเริ่มได้รับความ support จากที่บ้านแล้วเราไปก็ต้องวิ่งเข้าหาโอกาสเองพอ The Face เปิดปุ๊บก็รีบมาพี่มาริยาเลือกเราก็ดีใจมากรู้สีกว่าอยากทำทุกครั้งทุกผลงานออกมาให้ดีเพราะเราไม่รู้ว่าจะอยู่ได้ถึง part ไหน หรือแคมเปญไหนสุดท้ายของเรารู้สึกว่าอยากใส่สุดพี่มาริยาเป็นคนที่รับฟังให้คำแนะนำดีมากๆพี่มาริยามองขาดมากเลยว่าใครที่ต้องปรับต้องแก้ต้องพัฒนาอะไรบางทีเราคิดว่าเราเจอเขาไม่เยอะ แต่พี่มาริยาใส่ใจมากๆมองสังเกตเด็กๆในทีมทุกคนต้องปรับเพิ่มเรื่องอะไรเพื่อทำให้ไปในทิศทางที่ดีขึ้นไฮดี้ฟังแล้วรู้สึกว่าพี่มาริยา เป็น mentor ที่ดีมากๆเป็นเหมือนครอบครัวให้ทุกอย่างจนเราเองรู้สึกอยากให้ทุกอย่างกับเขาเหมือนกันดีใจที่ได้จับมือสู้ไปด้วยกันกับพี่มาริยาสุดท้ายอยากให้ทั้งสามฝากผลงานอนาคต จะมีผลงานอะไรให้ติดตามสามารถติดตามได้ช่องทางไหน บี บี สำหรับ บี บี มี ไอ จี ชื่อ เบอร์บีเพแลก ใน TikTok บี บี มีผู้ติดตามครึ่งล้านแล้วชื่อ เบอร์บีเพแลก แปดสิบเก้า บี บี จะมีผลงานหรืออาจจะแสดงหนังก็ได้หรือ บี บี จะเดินทุกโชว์เดิน high fashion บี บี จะเป็นอะไรก็ได้และ บี บี อยากเป็น ambassador พาราไดซ์มากๆเดี๋ยวรอดูติดตามกันได้นะคะกวางสำหรับของกวางก็สามารถติดตามกวางได้ใน Instagram กวางคิชอย และ TikTok กวางกีห้าหกเจ็ดแปดคิดว่า หลังจากนี้คงอาจจะมีหนังมีละคร fashion week ปีนี้หวังว่ากวางบีบีพี่ไฮดี้ก็จะได้กวาดทุกโชว์ไฮดี้ส่วนไฮดี้ก็อนาคตไม่รู้ว่าจะมีผลงานอะไรแต่ที่คาดหวังว่าอยากจะมีงานแสดงเรื่อยๆไม่ว่า จะเป็นซีรีส์ภาพยนตร์ละครอะไรก็ได้มิวสิกวิดีโอทุกอย่างที่เกี่ยวกับการแสดงคาดหวังว่าจะมีผลงานและผู้ใหญ่เล็งเห็นความสามารถให้เราไปรับบทที่สำคัญสำคัญในเรื่องไม่ว่า จะมีโอกาสอะไรก็จะทำให้เต็มที่ถ้าผู้ใหญ่เชื่อมั่นในตัวเราไว้ใจเราจะใส่สุดทุกๆผลงานหลังจากนี้ติดตามช่องทางหลักของไฮดี้ได้ ไอ จี ไฮดี้เจส TikTok กับ Twitter ไฮดี้อัลมอนด์จีส